สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านรวมทั้งผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ไอ้ยา เจอกันยามเช้ายามเช้า107ท่านเข้าไปแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับอมรชัยนะครับ สวัสดีครับ ที่เห็นใหญ่ๆนะปกโพเชียงแสนนะเสียดายคอดอก ปกโพเชียงแสนนี่เป็นพระในยุคของเชียงแสนนะครับในยุคของพระบูชาแต่นี่เป็นตะกั่วสนิมแดงมีทั้งแดงมากแดงน้อยแหมเสียดายนี่คอดอกเลย นะครับส่วนใหญ่มักจะคอดอกว่าคอเป็นส่วนที่บางที่สุดนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ของทางเหนือเขาเลยรู้สึกจะพบเห็นแถวที่เชียงแสนเชียงรายอะไรแบบนี้นะครับ ก็เก่าแก่เก่ากึกนะครับแม่ผมอยากรู้รูปหล่อนี่จังเลยใครรู้บ้างเนี่ย ว่าเป็นรูปหล่อที่ไหนนะรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมที อยากหู้อีหลีเลยเนี่ย อีกองค์ก็เป็นพระดีในตำนานนะครับเล่าขานกันมายาวนานแต่ราคาไม่เคยขยับเขยื้อนไปไหนเลย นั่นก็คือสามปลื้ม สามปลื้มนี่ประกอบด้วยพระหลายพิมพ์นะครับมีทั้งหน้าจั่วใหญ่หน้าจั่วเล็กกีบบัวอะไรเงี้ยเสียนโลน นะครับ เป็นพระที่เนื้อหนังมังสาใกล้เคียงสมเด็จมากแต่เปราะแตกง่ายตกแตกเลย นะครับถึงไม่ตกก็แตกบางทีนะครับบางองค์ลงรักปิดทองสวยหรูอันนี้นี่อยู่ในเกณฑ์ดีมากไม่หักแต่บินนี่สงสัยเขาเก็บไม่ดีกระแทกถูกนะครับนี่นะครับ ซื้อขายไม่แพงครับ 2-3 หมื่น 3-4 หมื่นแล้วแต่สภาพไปแม่แต่นี่ทีเด็ดเลยได้มาตอนนี้รอลุ้นอยู่ว่าลูกศิษย์เรืออาจารย์ เพราะเหล็กจานลายมือนี่เราจำไม่แม่นแม่ไม่รู้อาจารย์หรือลูกศิษย์ถ้าเป็นอาจารย์ละเฮ้งเฮงเฮย แม่ กราราหูหลวงพ่อน้อยแม่สิ่งที่ประทับใจอีกอย่างนึงก็คือรูปนี้ หลวงปู่ทิมวัดระไร่นะครับท่านี้ก็คือท่าที่ทำเหรียญ ห่วงเชื่อมเพราะฉะนั้นบ่งบอกให้รู้เลยว่ารูปนี้ไม่ต่ำกว่าปี18แน่นอนอาจจะเป็นรูปก่อนปี18โดยเอามาเป็นต้นแบบของห่วงเชื่อมเห็นไหมครับ น่ารักมาก อีกภาพหนึ่งก็เป็นรูปอาจารย์พาวรคังอาจารย์พานะครับ เป็นพระคณาจารย์ที่ท่านสมเด็จนะครับรับใช้ใกล้ชิดกันมาพาวรคังนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นรูปหนุมานนะครับแบบแท่นหรืออกเรานะครับ เป็นรูปถ่ายจริงๆมันเป็นทรงรูปไข่นะแต่ช่างคงจะตัดกรอบไม่ได้ก็เลยต้องทำสี่เหลี่ยมรูปไข่อย่างนี้เห็นไหมกิ๊บเก๋เท่ระเบิด2472ภาพสีน้ำเงินโอ้ยงามแท้ๆนะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เช้าได้มีอะไรแปลกใหม่มาเล่าสู่กันฟังมาให้รู้ให้เห็นก็โอเคแล้วนะ พระเยงแสนนี่ก็เล่นหากันอยู่ 2-3 หมื่นแล้วสวยๆนะครับหักแล้วก็คงเหลือไม่กี่ตังค์ สำปื้มก็เหมือนกันครับสภาพ 3-4 หมื่นนะครับสวยๆอาจจะถึง 50,000 แต่ลำบากนิดนึงเพราะหนึ่งพระใหญ่สองพระกรอบ การเก็บรักษาค่อนข้างจะลำบากนิดนึง นอกจากคนเล่นสายตรงเขาถือว่าเก็บคอลเลกชันไล่กันไปความเก่าของหลวงพ่อว่างั้นเถอะนะครับเป็นพระกรุนะครับวัดสำปื้มหรือวัดจักรวรรดิวัดที่เจ้ามาทรงอยู่ แต่เจ้ามาไม่ได้เป็นคนสร้างนะครับ <coughs> เป็นพระคณาจารย์ที่เก่ากว่าเจ้ามาสร้างไว้นะจ๊ะ <coughs> คุณยาอาริยาสวัสดีครับ คุณอริเทพบางบอนสวัสดีครับ พูดคุยกันนะครับในการเล่นหาสาระของพระเครื่องพระแท้พระแท้ๆก็ดูอย่างนี้เนี่ยดูคราบดูไข นะครับคราบที่เกิดขึ้นนะครับ สวยๆจะมีรักมีทองนะอันนี้มันคือคราบไขอะไรที่ เกิดความชื้นเกิดออกไซด์เนี่ยมันไปบดบังเอารักทองหมดนะครับสวยๆมีหน้ามีตานะสำปลื้มเนี่ย อันนี้สวยๆแดง อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับเมื่อวานเปิดกล่องมาเจอก็อุดหนุนไปถูกๆนะครับ1,000 ซื้อมาหาวัดเอานะครับ ใครรู้จักวัดรู้จักที่บอกผมที ส่วนพวกนี้รู้หมดแล้วนะครับมีอันนี้อันเดียวที่ยังไม่รู้ว่าเป็นลูกศิษย์หรืออาจารย์เป็นอาจารย์ปิ่นหรือเป็นหลวงพ่อน้อยศิลปะนั้นหลวงพ่อน้อยเลยนะแต่เหล็กจานผมไม่แม่นยำนะครับ ถ้าดีจะใช้เลยจะเอามาคู่กับเมกสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนะจ๊ะ <coughs> เป็นความสุขนะครับถึงแม้จะเป็นของถูกแต่ก็เป็นของถูกใจ ไม่ต้องแพงมากเพียงแค่ของถูกใจก็ปลื้มแล้วนะครับ คุณณัฐพงศ์นะครับสวัสดีครับคุณบุญมาขวัญงอนสวัสดีครับ คุณประสิทธิ์ทองเชื้อสวัสดีครับ ลุงไทยนะครับรวยๆเฮงๆเช่นกันครับเช่นกันนะครับขอให้รวยขอให้เฮงขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเลือกสรรนะครับ อะไรเป็นความสุขอะไรที่เป็นความหวังขอให้สุขขอสนุกสนานมีความสมบูรณ์พูนผล ทุกประการนะครับ โอ้ยสุดพจน์ผมทองพระเยอะจัง โอ้โห เจ้าคุณนอนนักปกราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นหล่อก็10,000 กว่าบาทถ้าเป็นเหรียญเจเลก็ 2-3 พันนะครับสาธุครับขอเลขสักตัวโอ้โหไม่มีเลขจะเล่นเลยเรียบร้อยชิวๆสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ คุณไก่นะครับอาจารย์ครับรบกวนสอบถามใบโพเชียงแสนเปิดราคาไหมครับเปิดมันไม่สวยนะบอกที่ก่อนไหว เปิดครับเปิดโทรมาเลยนะครับมันดอกกลางเห็นไหมครับ ดอกอยู่เนี่ย ไม่หักนะดอกเฉยๆก็คือมันเป็นส่วนที่บางที่สุด ต้องไปเกลี่ยหน่อยไปให้ช่างเขาไล่เกลี่ยหน่อยสมบูรณ์พูนผลเลย นะจ๊ะไม่แพงเดี๋ยวโทรมาคุยได้เลยไม่เป็นไร ผมซื้อรวมมาหลายอย่างนะ แบ่งปันกันได้ไม่เป็นไร วันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยนะครับซื้อหวยขอให้ถูกรางวัลนะครับไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอยากได้อะไรนึกเอาเลยนะจ๊ะ เราไม่กีดกั้นความรวยเราไม่กีดกั้นโชคลาภใครอยากได้ให้เข้าไปนะครับ ความสุขความหวังความดีมีให้ตลอดวายอะไรกันเนี่ย นะครับ ประท้วงเมียนมาดับ ชีวิต อดิเทพบางบอนบอกรวยรวยรวยเผชิญโชคลาภผมจะส่งภาพให้เขาสถานที่หน่อยครับ 35/258 เดี๋ยวพี่ตู่ขึ้นให้หน่อยนะครับ ส่งมาครับส่งมาครับแท้คุยกันนะครับเทก็ส่งคืนบอกในรายการไม่ต้องกลัวนะครับชี้แจงทุกกระเบียดนิ้วนะครับ ก็ยังมีตกค้างอยู่ 4-5 ซองเนี่ยกรุณาแจ้งบ้านเลขที่มาด้วยเพราะว่าไม่มีบ้านเลขที่มาส่งกลับบ่ได้ นะครับ ขอบ้านเลขที่ขออะไรมาหน่อยจะได้ส่งกลับคืนได้นะอะไรที่แท้ก็จะซื้ออะไรที่เก๊ก็จะคืนนะจ๊ะ มันจะได้ไม่ติดขัดหมางใจกันนะ แท้เป็นแท้เก๊เป็นเก๊แท้บอกแท้เก๊บอกเก๊ นะครับ ขวัญตาเพชรดำเนิน ตึ๊ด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  ทวงเสีย คุณใสนะครับ สวัสดีครับ พี่ตู่ให้เบอร์ให้บ้านเลขที่หน่อยนะครับ เขาจะได้ส่งพระมาได้นะจ๊ะ ติ้งเหน่งตีเท่าไหร่โสธรส่งมาไอ้ส่งมา2497คุณเหน่งคุณเหน่ง เหน่ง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  จิ้มเลย โอ้ยอ่ะ ก่อนจาก พี่เหน่งครับ
ครับคุณพี่
ลูกพี่โสธรเท่าไหร่
โอ้โหติดคุย
นะ
เดี๋ยวผมมันไม่ใช่ผมของหลานเดี๋ยวโทรถามหลานไม่ตื่นเลยมันไลน์ไปสองเที่ยวเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรถามดูเท่าไหร่นะพอไหวก็โอเคนะจ๊ะ
ก็น่าจะมี40ป่ะพี่
อย่าให้ถึงขนาดนั้นบาปกรรม 20แก่ๆไม่ได้เลย
เออไม่ได้เลยเดี๋ยวผมแจ้งให้พี่เดี๋ยวผมแจ้งให้ครับพี่
โอเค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 
ครับพี่ครับ
เจอไม่ได้เจอมันพอสวยพอใช้ได้ก็ต้องว่ากันไป ดาดีดาดีดาดาดา คิดถึงประคองน้องตาคี คิดถึงคนดี ยาสุโธ คิดถึงหนึ่งน้อยร้อยใจวิไลคำลา ไม่เลขอยู่ไสวะเนี่ย บ่เห็นเลขจักเตื้อ อยากกลับมาค่ารถไม่มี กิ๊กกิ๊กสวัสดีครับทำนองจระสวัสดีครับ สิทธิชัยพินิจปีชาเหรียญหลวงพ่อทองสุขปี03ไม่ work ครับ นะครับ นะครับ ส่งมานะครับส่งภาพมาชัดๆนะครับขอถ่ายหน้าถ่ายหลังข้างก้นถ้าเป็นรูปหล่อถ้าเป็นเหรียญเป็นพระทั่วไปก็ถ่ายหน้าชัดๆเน้นหนักครับต้องชัดเพราะชัดเนี่ยเราจะได้พิจารณาง่ายเกแท้เสริมไม่เสริมอะไรนะครับสันติบาลหลักพันครับ2-3 พันนะพี่นะ ยังครับผมยังครับตื่นเช้ามาก็ live ก่อน live เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยทานข้าวทานสายครับ9 โมง 10 โมงนะครับ10 โมงกว่าๆก็ไปที่พันเมนต์11 โมงก็ถึงร้านนะครับกิจวัตรประจำวันผมมีแค่นั้นนะครับ เข้าพันเมนต์เสร็จดูพระ 2-3 รายการก็เข้าร้าน เข้าร้านเสร็จก็กลับบ้านมีแค่นั้นไม่ไปไหนไม่ได้ออกนอกบ้านแต่วันนี้ต้องไปงานศพนะครับ งานศพคุณชัยยาลิ้มปัชญาหรือเสียป่วยมังกรตาเดียวแล้วเจ้าพ่อบางรักเสียป่วย รักใคร่กันมา30 กว่าปีนะครับ แกเสียชีวิตแล้วนะครับ ไว้วัดมหันอะไรตรงหัวลำโพงเนี่ยนะครับหัวลำโพง ก็ต้องไปฟังพระสวดสักคืนหนึ่ง ตอนเราลำบากแกก็ช่วยเหลือเรามาเยอะนะครับ คนดีมากเป็นคนดีเป็นคนดีของวงการพระวันนี้ ชมรมพระเครื่องท่าพระจันทร์เป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพ แสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับ ก่อนเสียชีวิตก็อาทิตย์หนึ่งยังโทรคุยกันอยู่เลย นะครับ ยังคุยกันอยู่ก็เสียใจนะครับ รูปหล่อพระท่านคล้ายก้นอุตอนนี้อยู่ที่ 6-7 หมื่นพี่ปุ๊ระเบิดขวดหลวงพ่อสุรกาหลงศูนย์600,000 กว่าบาทครับ นะครับ น่าจะโรคหัวใจแหละครับเข้าโรงพยาบาลแล้วหมอฉีดสีแกไปเลย น่าจะช็อกนะครับ คนเราก็อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับวันนี้วันเขาวันหน้าก็วันเรา ไม่มีใครหลีกพ้นไปได้นะครับธรรมดาธรรมชาติ คนดีก็มีคนกล่าวขวัญถึงนะครับคนเลวก็ตายไปซะอะไรแบบนั้นนะครับ พี่โกศินทร์สวัสดีครับวิตูลานทราย นะ พี่ให้บ้านเลขที่นิดหนึ่งนะครับแฟนคลับจะส่งภาพมาดูนะครับ แฟนคลับจะส่งภาพมาดูนะครับ เจ้าคุณราชาเลิกพวกทรัพย์ปี21โอ้ไม่รู้เลยพ่อคูณอ๋อไม่ work ครับ คุณอัศดีเหรอสวัสดีจ้าคุณวันลบพ่อเยรุ่น6ทองแดง 3,000 ได้ครับ เหรียญพระเชยวัดโชติรุ่น294ก็ทองแดงก็ไหลทองก็น่าจะอยู่10,000 กว่าบาทครับ คุณสุทินดุษฎีสายสัมพันธ์สวัสดีครับ ปิดตานางพลายหลวงปู่ทิมโหนี่ผมไม่รู้ราคาแต่น่าจะเล่นเป็นแสนนะ พระรอดหน้าใหญ่97 97หลายแสนครับ คุณกองเก๋าแล้วก็สบายดีครับสบายดีครับ เล่าตัวครับ คุณหิมนะครับปิดตาพระเชยตะควายสองหน้าหมื่นกว่า20,000ครับพุทธวดวัดเอี่ยมเตารีด08ไม่มั่นใจนะส่วนใหญ่จะเป็น วัดเอี่ยมจะเป็นกิ่งนะ เตารีดผมไม่มั่นใจต้องขอโทษด้วย สวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับคุณมิตรคุณอามี่อาจารย์ครับวันนี้วันดีขอเลข3ตัว <laughs> ไม่รู้เลย <laughs> นะครับหลวงพ่อเงินรอนเยหอมรุ่นสุดท้ายราคาหลักพันครับนะครับ นะครับ หลวงพ่อคูณเจริญพรบนเงินน่าจะหลายหมื่นมั้งครับพญาเย็นเทพนมสวัสดีครับ ติดตามดูจานตั้งแต่ทำรายการพระเครื่องเมืองสยามขอบคุณครับรอใบโพพระเยีย18หลักพันเหมือนกันครับ พระเยียข้างมังกรเกเยอะครับเกเยอะต้องระวัง กองแก้วสวัสดีครับ เหรียญหลวงพ่อสุขวัดโพธิ์ไทรทองน่าเก็บไหมน่าเก็บมากครับ ปกใบมะขามเนื้อเงินหรือกระไหลเงินไม่แน่ใจท่านเจ้าคุณสุนทรกัลยาส่งมาเดี๋ยวผมดูให้ <coughs> ปรกจะปรกปรกจะปรก ชีวิตที่คร่ำกลางน้ำเวียนวน ลอยล่องกลางชนไม่พ้นทะเล รุ่นสี่ก็หมื่นกว่า20,000ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ เหรียญหยดน้ำหลวงพ่อเอียปี21เนื้อเงินออกวัดปทุมโอไม่รู้เลย อันนี้ไม่มั่นใจน่าจะไม่ทันแล้วมั้งครับ คุณวิศักดิ์อาจารย์มีพระอะไรบ้างครับด้านหน้าอาจารย์ก็มีปกโพเชียงแสนนะครับมีสำปลื้มมีรูปถ่ายจันพารูปถ่ายบุตรทิมแล้วก็กะลาแกะนะครับส่วนรูปหล่อนั้นผมไม่ทราบที่จริงๆไม่รู้จริงๆวัดป่ามาไฟทำไมราคาไม่ค่อยไปครับและหลวงปู่ทิมได้ร่วมปลุกเสกไหมครับ ไม่มั่นใจนะปู่ทิมเนี่ยถ้าพ่อเอียปู่โต๊ะนี่ชัดเจนอาจารย์ฟั่นนี่ชัดเจนต้องไปดูประวัตินะครับประวัติเขาจะมีรีดยาวไว้ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ฟั่นมาพ่อเอียมา หลวงปู่โต๊ะมานะครับผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะแต่ผมจำไม่ได้ปู่ทิมมาหรือเปล่า ปู่ทิมไม่น่ามานะปี18นี่ท่านจะละสังขารแล้วจะไหวเหรอนะครับ ไม่น่ามาครับต้องไปดูในใบรายชื่ออาจจะกราบรัตนานิมนต์แต่ท่านอาจจะมาร่วมไม่ได้ <coughs> เพราะเดือนมิถุนา <coughs> ท่านสิ้น นะครับต้องดูนะครับ แค่หลวงพ่อเอีย หลวงปู่โต๊ะอาจารย์ฟั่นก็ข้ามห้วยแล้วนะครับของดีราคาถูก รูปแม่ชีก็เป็นหมื่นสิครับถ้ารูปเดิมนะ สวัสดีครับอาจารย์บีแอร์สวัสดีครับคุณจิรศักดิ์สวัสดีครับ ลุงไทยนะครับพระกวยปี18น้ำเต้าวัดเดิมวัดเดิมตอนนี้ในอยู่หมื่นกว่า20,000นะครับ หมื่นกว่า20,000อยู่แล้วนะครับ <coughs> ไอจังเลยไม่รู้เป็นเดือยอะไร โอเค morning คุณชัยส่งอะไรมานี่แม่งส่งมาจังแต่กูไม่เคยซื้อได้เลย มึงอะไรของมึงเนี่ย ส่งมาพอแท้จะซื้อมันบอกขายแล้ว ส่งมาเกนี่ เยินเยอะอยู่นั่นนะ เออ หวยจ้าหวย <laughs> คุณพ่อมานัดสวัสดีครับ โอ้ยเดี๋ยวขยับ ชัดครับ มังกรคู่17โค้ดโรงงานประมาณเท่าไหร่ 2,000 นะพี่ แล้วโค้ดวัด 5-6,000 นะครับ จริงๆแล้วพระพิธีเดียวกันนะแต่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาจะให้ราคากับโค้ดวัดนะครับเราใช้ก็อย่าไปซีเรียสแต่ถ้าเราขายมันก็จะมีผล นะครับ มีผลโดยตรง กับการซื้อขายนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อน ยามหลับไหล เอ้ยกูหาอะไรวะนี่ ติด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  โอ้ยชมบายา เสียงเบาเสียงเบาเพราะอยู่ไกลลำโพงการนมัสการครับท่านเจ้าคุณถาวรพระคุณถาวโรนะครับ พูดคุยกันพอสนุกสนานนะครับเมื่อเดี๋ยวคืนนี้ก็มี live ต่อนะครับ มาเปิดกล่องลุ้นกันได้อะไรบ้างนะครับ สุจิตาวังม่วงสวัสดีครับโอ้แฟนคลับตัวยงนะครับ รูปหล่อก้นอูกิ่งว่าต้องคล้ายเท่าไหร่ก็หลายหลายหมื่นนะครับ 7-8 หมื่นนะครับ อยู่ที่สวยถ้าสวยแพงนะครับถ้าไม่สวยถูกจ้า โอ้ย เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะครับ นอนไม่หลับเช้ามาหลอนอีกแม่ เลยไม่ได้ฝันเห็นหวยเลยกู <coughs> โอเคคืนนี้เจอกันไม่ไหวไอคันคอนะจ๊ะ โอเคแล้วครับสวัสดีครับ